สวัสดีครับผมผมจินจากช่อง DHR นะครับแล้ววันนี้เรามาทำเทปพิเศษครับวันนี้จะพูดเรื่องของเวกเตอร์นะครับผมเวกเตอร์สโคปเนี่ยไม่เหมือนสโคปของตัวพาเลตกับตัวเวฟอร์มนะครับพาเลตกับเวฟอร์มนี่เขาบอกความสว่างได้ใช่ไหมแต่ตัวเวกเตอร์เนี่ยครับไม่ได้บอกความสว่างนะครับตัวเวกเตอร์จะบอกเฉพาะความสดกระเฉดสีครับอ่า ความสดก็คือ saturation เฉดสีก็คือ hue นั่นเองนะครับเหมือน dusty hue room ช่อง DSR นั่นเองในเวกเตอร์นะครับกลมๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีบล็อกบ็อกบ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 อกเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับไอ้พวกเนี้ยครับก็จะแทนสีแต่ละสีครับถ้าใครจําไม่ได้ว่าสีตรงไหนอยู่ตรงไหนจําวงล้อสีให้ได้ครับจําวงล้อสีที่เราใช้ย้อมสีเนี่ยแหละครับสีมันกับเวเตอร์เหมือนกับเปียบเลย R G B C M Y นะครับซึ่งมันจะมีกรอบตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าบอร์ดแคสเซฟตี้ด้วยครับห้ามเกินจากขอบเด็กขาดห้ามซัดเกินซัดก็คือ ค่าของเวกเตอร์นะครับถ้ามันพุ่งออกมาจากตรงกลางเยอะเท่าไหร่ก็แสดงว่าแซทมันเยอะเท่านั้นนะครับถ้าพุ่งออกมาจากตรงกลางน้อยก็แปลว่าแซน้อยนะครับซึ่งถ้ามันพุ่งเกินในตัวบอร์ดแคร์เซฟตี้นะครับเวลาเอาไปฉายทีวีหรือเอาไปฉายระบบ7.9หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะฉายไม่ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ด้วยอย่าให้แซเกินนะครับแล้วก็ความลับอีกอย่างก็คือสําหรับหลายๆโปรแกรมเนี่ยครับเขาจะมีจุดจุดหนึ่งครับอย่างเช่นดับเบิลชีลีโซลนี่ลองกดตามมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า อินดิเคเตอร์ไลน์นะครับหรือว่าเส้นสกินโทนนั่นเองพูดง่ายๆคือเส้นสกินโทนนั่นเองซึ่งใช้ได้กับมนุษย์ทั้งโลกนะครับหมายความว่าอะไรทั้งโลกหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนยุโรปคนแอฟริกันใช้ได้หมดเลยครับใช้สกินโทนเส้นเดียวกันเลยสิ่งนี้เออเป็นความลับทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนยุโรปคนแอฟริกันนะครับใช้ฮิวใช้เฉดสีตัวเดียวกันครับแต่ค่าเซต ค่าลูเมนน์ไม่เท่ากันนั่นเองอย่างเช่นคนเอเชียอาจจะค่าเซตเยอะหน่อยเพราะว่าผิวดูอิ่มใช่ไหมแล้วก็ค่าลูเมนน์ก็คือค่าความสว่างเยอะอ่าถ้าเป็นคนยุโรปอาจจะค่าเซตน้อยลงเพราะว่าผิวเขาไม่ค่อยออกสีเยอะใช่ไหมเป็นขาวๆแต่ค่าลูเมนน์สูงอะไรเงี้ยคนแอฟริกาก็เปลี่ยนค่าลูเมนน์เปลี่ยนค่าเซตไปนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือขีนนั่นเองแต่ฮิวส์นะครับเฉดสีเป็นเฉดสีเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเส้นสกินโทนอินดคเตอร์เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับและนั่นก็คือความลับของ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจหรือมีคําถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือไปถามผมที่เพจจินดีเอชอได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพิ่มกนกำลังใจให้ผมนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับติดตามรอคลิปดีๆจากจินดีเอชอได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ